สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากเราเอากระชังออกแล้วก็ปล่อยปลาลงบ่อเนาะ มันก็จะดูโล่งขึ้น ทีนี้ ไอตัวเวนจูรี่เราเนี่ยตัวมันเล็ก เวลาให้ฟองอากาศ ให้ออกซิเจนกับน้ำเนี่ยมันไม่พอเนี่ยเราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา นี่ กังหันเติมอากาศ นะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายนะ ใช้งานได้ดีเลย อันนี้แหล่งพลังงานนี่ ดู เป็นแผง250 วัตต์ 1แผงนะเป็นแผงมือสองได้มาจากเพื่อน นะขอบคุณเพื่อนเก่ง นะมากเลยให้มาแค่900เองนะครับ ตัวนี้ผ่านตัว control พันไว้ เราทำใช้เองเนาะ ก็มีสายลงไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องใกล้ๆ ตอนนี้ก็ แก้ไขจน มันดีแล้วนะก็จะมีปัญหาเรื่องความตึงสายพานนิดหน่อยอันนี้เราเลือกใช้สายพานเพราะว่า เริ่มต้นมาเรามีมูเล่กับมอเตอร์ที่เป็น ร่องบีอยู่เราก็เลยจำเป็น เป็นมูเล่อยู่เราก็เลย ซื้ออุปกรณ์ตัวอื่นมาเพิ่มนะแล้วข้อดีของมันก็คือมันไม่เป็นสนิมนะ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนสายพานบ่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับ ค่อนข้างจะทำงานดีเลย นะครับ อาจจะไม่แรงมากนะเพราะ เราใช้มอเตอร์แค่250 วัตต์เป็น DC เป็นมีแปลงถ่านนะเพราะราคาถูกนะครับ ตัว control ก็ถูกตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว body มันจะ น้ำไม่เข้าอ่ะเข้ายาก ไม่เป็นไรเราก็เปิดไว้ตรงนี้เลย แต่ถ้ามันจะพังอีกทีนึง เดี๋ยวเราอาจจะทำตัวครอบกันน้ำก็แล้วกันแต่ตอนนี้อยากให้มันโดนน้ำโดนอะไรมันจะได้เย็นหน่อย ก็ช่างมันนะลองดู การทำงาน ใช้มูเล่12 นิ้วตัวนี้2 นิ้วครึ่งนะ ตัวขับเนี่ย2 นิ้วครึ่งเนี่ยตัวตามเนี่ย12 นิ้วนะลองดี เราใช้2ใบนะบางที่ใช้4ใบแต่เรากลัวมอเตอร์เราจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะพัง เพราะเท่าที่น้ำออกมานี่ก็รับได้ นะครับ ในบ่อเราเนี่ยมี ทับทิมอยู่1,000 กว่าตัว มี ปลานิลอยู่300ปลาสวายอยู่ก็300ได้นะครับ เหลือก็เป็นปลาช่อนอีก150ตัวอยู่ประมาณนั้นแหละที่เราปล่อยไปแต่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ถึงอ่ะมันอาจจะตายบ้าง ปล่อยออกจากกระชังเพราะว่ามันไม่โตเราหัดเลี้ยงแล้วมันไม่โต เลี้ยงบ่อดินดีกว่าลองดู กินเจาะตายหมดเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวต้องไปหามาเพิ่มใหม่ อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็พอใจมากเลยนะครับ